อ่ามาเจอกันในข้อที่เก้า อ่านกวาดตาดูซิ แสงความยาวคลื่นเท่านี้ตกกระทบบนฉากกับอ่าสลิดเดียว ที่กว้างตึ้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 งระยะห่างแถบมืดอ่าโอเค อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าสลิดเดี่ยวแน่ๆ ทีนี้ลองมาวาดเออลองมาดูก่อนว่าโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่า แสงความยาวคลื่นน่ะนะ โจทย์บอก โจทย์บอกว่าแสงอ่ะมีความยาวคลื่นหกร้อยนาโนเมตร ตกกระทบตั้งฉากกับแผ่นสลิดเดี่ยวที่กว้าง แผ่นสลิดเดี่ยวที่กว้างแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าถ้าสมมุติว่านี่คือแผ่นสลิดเดี่ยว ความกว้างของสลิดเดี่ยวคือเนี่ยค่ะ ตรงปากป่องของมันเนี่ยแหละค่ะ แปลว่าตรงเนี้ยคือตัว A อ่า ก็คือเขาบอก A มาแล้ว A เท่ากับ สองร้อย ไมโครจำได้ไหม สิบลบหกเนาะ เมตร ระยะห่างระหว่างแถบสว่าง เอ้ย ขอโทษ ระยะห่างระหว่างแถบมืดที่อยู่ด้านข้างของแถบสว่างกลางห่างกัน หนึ่ง เซนติเมตร แปลว่าอะไร แปลว่าภาพที่ปรากฏอะค่ะ ตรงนี้คือสลิด สลิดเดี่ยว ตรงนี้เป็นฉาก เวลาภาพมามาถึงเนาะ สลิดเดี่ยวอะจำได้ไหม พอภาพมันมาถึง ตุ๊ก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  จะกลายเป็นว่าแถบสว่างกลางอะค่ะ จะสว่างมากกว่าแถบอื่น แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยนะ แล้วพอหลังจากแถบสว่างกลางมันมากตรงนี้นะ เขาบอกว่าแถบสว่างมืดที่อยู่ด้านข้างของแถบสว่างก็คือมืดที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็คือมืดนี้กับมืดนี้ ก็คือมืดหนึ่งนั่นแหละค่ะ ยังเป็นมืดหนึ่งอยู่นะ น้องมืดหนึ่งกับมืดหนึ่งเนี่ย อยู่ห่างกัน หนึ่งเซนติเมตร แปลว่าจากเนี่ยถึงเนี่ยคือหนึ่งเซน ขออนุญาตเขียนด้านนี้แล้วกัน เนี่ย คือหนึ่งเซนติเมตร แล้วเขาก็บอกว่า เขาถามว่าฉากอยู่ห่างจากแผ่นสลิดเดี่ยวเป็นระยะทางในในหน่วยเมตรเนี่ยเท่าไหร่ ก็คือเขาถามว่า L อะค่ะ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ถาม L แต่ทีนี้สังเกตไหมเอ่ย เขาบอกระหว่างมืดถึงมืด แต่เวลาเราคำนวณจริงอะนิยามของ x อะค่ะ มันคือมืดถึงกลาง นี่คือ x เพราะฉะนั้นเขาบอกสองเท่าเลย ต้องจับหารสองก่อนนะ แสดง อ่า แสดงให้ดูก่อนนะ ตรงนี้ อ่า พิจารณาที่ พิจารณา ที่ค่า x ก่อน เมื่อ x มันคือมืด ถึงสว่างกลาง แต่อันเนี้ยมันกลายเป็นมืดถึงมืด เพราะฉะนั้น x ที่ให้มาต้องหารสองค่ะ หนึ่งเซน เซนติคือ สิบกำลังลบสอง ต้องหารสอง อ่า เพราะฉะนั้นถ้าหารสองแล้ว แสดง โอ้ เลขสองครูแพร แสดงว่า x อะค่ะ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนาะ คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง เมตร อ่ะ ได้ x ได้ a ได้ l แต่เรารู้นี่ เขาบอกว่าอยู่ด้านข้าง คำว่าด้านข้างคือแถบมืดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้อีกค่าหนึ่งแล้วค่ะว่า n เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือเขาถามว่า L เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ดูแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม ไม่มีเซตา ไม่มีมุมมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเหลือสมการเดียวแล้วค่ะที่จะใช้ได้ อ่ะ ขอโยกขึ้นนิดหนึ่งก็คือ A เท่ากับ เอ่ย ax ส่วน L เท่ากับ n lambda เพราะฉะนั้นเขาต้องการค่า L อะไรที่ไม่เกี่ยวกับ L โยนไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง อะไรที่เกี่ยวกับ L เก็บไว้ก่อน อ่า จะได้ว่า L เท่ากับ ax ส่วน n lambda เผื่อใครงงเนาะ stop แล้วแบบ pause ไว้ก่อนแล้วมาดูอีกทีก็ได้นะ ก็คือ L ครูแพรโยกขึ้นไปข้างบนนี้ แล้ว n lambda ที่ไม่เกี่ยวโยกลงมาข้างล่างเลยค่ะ อ่า เผื่อใครแบบไม่ทันเราลองหยุดแล้วลองคิดคิดตามช้าๆได้นะ ทีนี้แทนค่าเลยค่ะ จะได้ว่า L เท่ากับ A A คือเท่าไหร่ สองร้อย เอ้า ทำไมเขียนงี้ เกิดอะไรขึ้นกับครูแพร สองร้อยคูณสิบกำลังลบหก เมตร แล้ว x ล่ะ x ต้องใช้เป็น ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังลบสอง เมตร อ่ะ ต่อมา n n เป็นหนึ่งเนาะ เพราะเขาบอกถึงแถบสว่างแรก และ แลมด้าคือ หกร้อย สิบกำลังลบเก้า เมตร อ่ะ เมตรตัดเมตรได้ หน่วยต้องตอบเป็นเมตร อ่า ถูกต้อง เพราะฉะนั้น L ของครูแพรเนี่ย ถ้าเราลองพิจารณาดู สองร้อย อยู่ข้างบน หกร้อย อยู่ข้างล่าง ตัดกันได้นะ เอาจริงตัดกันได้นะ ตรงนี้เนี่ย สาม เพราะฉะนั้นเราก็ออกมาคิดแค่ ศูนย์จุดห้า หาร สาม ได้เท่าไหร่ ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด อ่ะ มันหกหกหกซ้ำเนาะ ให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องเลขยกกำลังค่ะ สิบกำลังหกอยู่ข้าง ลบหกอยู่ข้างบน สิบกำลังลบสองก็อยู่ข้างบน สิบกำลังลบเก้าอยู่ข้างล่าง โยกขึ้นมาเป็นข้างบน กลายเป็น สิบกำลัง เก้า หกกับลบ เอ่อ ลบหกกับลบสองเนี่ย ลบแปด กับลบกับเก้าปกติเนี่ย มาเจอกันกลายเป็น สิบกำลังหนึ่งเนาะ ก็คือพจน์นี้คูณ สิบกำลังหนึ่งเข้าไป เมตร หรือ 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 เท่ากับ อ่ะ ขอลบตรงนี้ออก หรือ หรือ เท่ากับ อ่ะ หรือจะได้ว่า L เท่ากับ โยกมาหนึ่งตำแหน่ง ติ้ง คิดทันหรือเปล่า อ่า โอเคนะ เมตร มีหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นจุดนี้นี่คือโอเคและ สบายบือและ ตอบ หนึ่งจุดหกเจ็ด เมตร นั่นเองค่ะ ระยะทางก็คือ L เนี่ยต้องยาว หนึ่งจุดหกเจ็ด เมตร อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้อสิบถัดไปอีก อ่า